เอาละครับ ก็สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านกันนะครับ ก็ วันนี้ผม ct.morning กับเกม Tom and Jerry Chase นะครับ ก็วันนี้ผมจะมาเล่นโหมด Clone Battle นะครับ โดยผมจะเป็นตัวละครแมว Lightning นะ แล้วก็ ฝั่งหนูเนี่ยก็จะเป็นทัฟฟี่นางฟ้านะครับ โดยตอนเนี้ยผมได้เจอเพื่อนเพื่อนในเกมของคนหนึ่ง ก็เดี๋ยวเราไปดูกันนะครับว่า gameplay นี้จะเป็นยังไงนะครับ ก็ก่อนดูก็อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe นะครับ เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปนะครับ ก็พร้อมแล้วก็ไปดูในเกมกันเลยนะครับ โอเค นี่แหละครับคนเนี้ยเพื่อนในเกมผมเองครับ โอเคครับอยู่ในเกมที่เรียบร้อยครับ เราจะออกห้องกัปตันนะครับ มา เซตกับดักตรงนี้ก่อน ตรงนี้เป็นห้องน้ำยาแฮะ ตรงนี้น้ำแข็งปลาทิ้งไปก่อน ตรงนี้น้ำแข็งเยอะแบบนี้มากเลยครับ คือน่าจะแค่หมดเมื่อกี้ปิงนิดๆนะครับ ก็การ์ดที่ผมใส่เนี่ยจะเป็น เออเซตการ์ดนี่ครับ จะมีเหยื่อกับดักนะครับ ตาแดงต้นเกม เออมุดท่อไว หรือเปล่าถ้าจะไม่ผิดหรือไม่ก็การ์ดการสุนัขนี่แหละ แล้วก็เป็น การ์ดเล่นเก้าอี้ตรงนี้มีหนูอยู่ตัวหนึ่งตีไม่โดนทำไมเขาอยู่นิ่งๆวะเออตีโดนไปหนึ่งทีครับ กินยาไปก่อนครับ เพื่อแบบ ได้ได้บัฟนะครับ ได้ปรับบองไก่แบบนี้ถือว่าดี จบแบบนี้เราปาลูกกอล์ฟม่วงๆไปเลยครับ น่าจะโดนโดนไปหนึ่งตัวครับ เพื่อนของผมเองครับ ตรงนี้ห้องกับดักครับ เดี๋ยวเราไปเซตกับดักกันก่อน ตรงนี้หาทางลงก่อนครับ เมื่อกี้ลงไม่ได้ครับ ตรงนี้ได้อัพ skill มาอีกหนึ่งครับ เดี๋ยวเราอัพเป็นปลาเค็มมาก่อนเลยนะ ตรงนี้น่าจะเซตกับดักไม่หมด น่าจะเซตได้แค่นี้นะครับ โอเค เดี๋ยวเราไปล่าหนูก่อนเลยนะครับ ตรงนี้ผมเห็นวงแหวนของทัฟฟี่เทวดาตัวหนึ่งอะแต่ผมเห็นหนูอยู่ข้างล่างเพราะนั้นผมจะไปจัดการหนูก่อนนะ ตรงนี้มีลิเบิร์ดอยู่นะครับ ทัฟฟี่เทวดานี่เป็นอีกหนึ่งตัวนะครับ ที่ฝั่งแมวตีทีเดียวไม่ล้มถ้าเกิดเปิดเกาะนะครับ เมื่อกี้โดนป่าใจกันใส่ไปแล้วตาแดงตีหายไปครับ ตรงนี้เราหยิบลูกกอล์ฟกันตีไม่ตุดหยิบไม่ติดครับขอโทษครับ ตรงนี้คือแบบเล่นพลาดบ่อยมาก เรากินยาไปก่อนได้ยาหายตัวถือว่าสวยครับ ตรงนี้มีหนูยึกยักยึกยักอยู่ข้างบนครับ และตรงนี้โดนตีไปเลยนะหนึ่งที โดนใช้กับดักหนูตรงนี้มีระเบิด โอ้โห แล้วโดนเราครับเหลือเชื่อเลย ตรงนี้มีอาการปิงหนูมันกินนมครับ โอ้ เหมือนเขาจะรู้แล้วครับว่าเราหายตัวอยู่นะ ต้องหาวิธีจัดการหนู ตรงนี้มีรีโมทอยู่ครับ หนูมันใช้ไปแล้วครับ ตรงนี้คือแบบผมปิงนะ โอเคครับ ตรงนี้หนูดู มียาสุ่มบัฟอันนึงครับ ตรงแบบนี้ก็โดนไปเลยครับ หนึ่งทีครับ เดี๋ยวเราผูกตรงนี้แล้วกันนะครับ เดี๋ยวเรารอ โอเคครับ โอ้พลาดแฮะ ตรงนี้ไป โอ้โห มันพลาดบ่อยจังเลย เลือดก็ใกล้หมดแล้วอะ ถ้าเริ่มหมดนี่บันเทิงเลยนะ วางปลาเค็มไปก่อนครับ อืม ตรงนี้กินนมเพิ่ม เอช พี ไปก่อน เพราะเราจะใกล้ตายแล้ว ตรงนี้ทัฟฟี่เทวดามาแล้วโดนปาระเบิดไปครับ สวยเลยครับ จังหวะนี้ เหมือนเขาจะเล่นพลาด โอ้โหครับ ดวงดีจริงครับ โอ้โห ตีก็ว่าวครับ บอกเลยครับว่าสวยอะฮะ ตรงนี้วางปลาเค็มสองชั้นไปนะครับ กินนมไปก่อนให้เพิ่ม speed แล้วก็เพิ่มเลือดนะครับ เพราะเลือดเรา ตอนนี้ใกล้เต็มแล้วนะครับ รีเจนมาเต็มแล้วครับ วางปลาเค็มไปสามตัวครับ ตรงนี้มีหนูมาถือของถึงมันจะเตะจะปาใส่เราครับ สวยครับ อ๋อ เขาติดปลาเค็มนะ เขาเลยใช้เพื่อนช้า เราเลยมีโอกาสที่จะผูก เอ้ย ตีเขานะครับ ตรงนี้เดี๋ยวเราเปลี่ยนเก้าอี้เลยครับ ไม่งั้นแบบเขาถือใจกันอยู่ไง เดี๋ยวเราโดนลูกหลงอะไรประมาณนี้ ตรงนี้มาขู่ไปก่อนและตรงนี้โดนตีลงไปครับ เดี๋ยวเราจับตรงนี้ไปผูกที่เดิมเลยนะครับ ตรงนี้โอ้โหแล้วมันไม่ลงครับ บอกเลยครับว่า มันช่วยกันไปแล้วครับ ตรงนี้ และตรงนี้โดดไม่ลงครับ อือหือ passive สอง lightning ก็ไม่ได้ให้ดีเสมอไปนะ ตรงนี้หนูถือแจกันอยู่ และตรงนี้มีปิงเล็กน้อยครับ ไม่เล็กน้อยครับ โอเคครับ ตรงนี้สวยเลยครับ โอ้โห ตรงนี้หนูมันหนูมันถูกแจกันอยู่อะ ต้องดูว่าจะผูกได้เปล่า ผูกได้ผูกได้ โอ้ โดนโดนแจกันไป เดี๋ยวเราลากตัวนี้ก่อนเลย สวยครับ ตีกลางอากาศครับ ไม่ดิ มันไม่ได้กลางอากาศ โดนน้ำหอมไป เดี๋ยวจะควบคุมให้ได้อยู่ ตอนนี้ชีสโดนหนึ่งหนึ่งก้อนแล้วหนูนัวตรงนี้ใหญ่เลยครับ โอเคครับ โอเค บินไปแล้วหนึ่งครับ ของหน้าของรีรีเบิร์ดนะ ตรงนี้มีรีโมทคอนโทรลครับ โอเคครับ ล้มไปแล้วหนึ่งตัวครับ ตรงนี้มีน้ำหอมเดี๋ยวเรา จะควบคุมไปให้ได้นะครับ โอเค โอเค ตกลงมาข้างล่างว่ะ ต้องรีบขึ้นไปละ เดี๋ยวหนูมันหลุดก่อนอ่ะ มันใกล้หลุดแล้วอ่ะ ฟังเสียงเพลงละ โอเค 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 วางปลาเค็มไปแบบนี้ก็สวยสิครับ มันถือแจกันมา แล้วมันไม่ใส่ไม่เกรงกลัวด้วยนะประเด็น ดีนะ โดนไปเลยครับ กินน้ำยาแบบนี้ อีกสิบวิก็บินแล้วครับ กินน้ำยาไปก่อนนะ อู้ได้เป็นยาตาแดงครับ สวยจัด เขาไม่กล้ากินนะ เพราะถ้าเขากินนี่เขาตายเลยนะ เพราะยาแดงนี่ตียังไงก็ล้มนะครับ มันน่ากลัวตรงนี้แหละ ตรงนี้หนูเหยียบไปหนึ่งทีครับ น้ำยาหายตัวกับตาแดงแบบนี้คือสวยครับ เดี๋ยวเราจับมาผูกตรงนี้ก่อนเลยนะครับ ตรงไอ้ตรงท่าเรือนะ ตรงนี้ อ้าว กดมุดท่อไม่ติดครับ อือหือ โอเค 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 โอ้โห แล้วมันโดดสูงเกินไปอ่ะ โอ้โห สวยจริงๆ อ๋อ ใส่การ์ดกันหมามานะครับ โอเค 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 ต้องปล่อยให้หลุดอ่ะ เออ ใช่ ไม่เป็นไร ไม่เป็นไร เดี๋ยวเราวาร์ปได้ โอ้โห ไม่โดนฮะ แล้วตรงนี้ผมโดดไม่ค่อยเป็นด้วย มารับแข็งมา ยังหลบได้อยู่ โอเค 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 สวย เลือดเขาหมดอยู่นะ เลือดเขาเหลือแค่หนึ่งเปอร์เซ็นต์ เพราะฉะนั้นเราเลยตีเขาล้มนะครับ โอเค ผูกตรงนี้ก็ได้ครับ ผูกตรงนั้นไม่ได้ ผูกตรงนี้นะ อีกตัวไม่รู้อยู่ไหน น่าจะมาเตรียมมาช่วยกันแล้วหรือเปล่าครับ ชิดเพิ่งหนึ่งก้อนอยู่เลยอ่ะ โอเค เดี๋ยวเรายืนโซนไปก่อนนะครับ อืม ยังไม่มีอะไรเกิดขึ้นครับ ว่าไปเช็คก็ไม่เจอนะครับ เดี๋ยวเราไปดู โอ้ ตรงนี้เขาอยู่ห้องกัปตันครับ ตันชีสอยู่ไม่มาช่วยเพื่อนครับ แปลกสุดๆไปเลย โอ้โห ตรงนี้โดนเก้าอี้อะ จุ๊บ โดดไปครับ โดดไป จุ๊บ โอ้ ตรงนี้มียาเกาะกับยาแดง เปิดไว้เก็บยาแดงไปก่อนดีกว่า ปิ้ว ปาไปครับ แล้วตรงนี้โดนเราด้วยครับ ไม่โดนหนูครับ โอ้โห ไม่โดนครับ มันหนูปิงหรือเปล่าเนี่ย โดนแบบเนี้ย ปิง โอเค ไม่เป็นไร จบไปแล้ว ก็ขอบคุณที่มาชมกันนะครับ ก็วันนี้สวัสดีครับ